ไม่ซุ่ค่ากูก็มากมาเหมือนไหนป้าไก่เหวียสายลมจ้อยค่ะสายลมจอยถมงเมษาค่ะดยจมกันค่ะสองเซนตั้งมีกับคนขายโคขายของค่ะนี่ด้วยกันค่ะคนถามมันขอาตาของมันใครเล่าไว้คะรู้นั่นด้วยค่ะไอสังกอมมิเตจมีจอดจอดค่ะของก่อมโปกาค่ะนะก็เลยที่ซื้อโคซื้อของก็จ้ามาเหวียมาเลดด้วยเลยค่ะ ันมาเป็นโซดาเซลล์ไฟฟ้าเนาะเป็นเครื่องเงินเป็นตั้งกินตั้งว่าม,มาจากเมืองเขมเมืองหอรนั่นนั้นค่ะนะน้ำเตะเตะค่ะก็หลายที่สนใจในค้ามาเดมาเดียวมาซีกินซีวะซีกับผักปีผักน่องใน,ก,นก็ไม่เออด้วยเลยค่ะอันนี้ทำเป็นในสังตรงคาลานั้นเกาลัดนะคระับเนห้องนี่ค่ะน้ำเตะเตะค่ะเป่นอนองตีไก่ที่จำ ถ้าว่ามีข้าวยำเนยมาเอี่ยวมาเรียวกันได้ค่ะมาเป็นคาราเต้สู้ของใจโค้ดสวยในก็น้ำเต้เต้ค่ะข้าวเขาอยู่เมืสายก็พอหลดใจโค้ดหางกาะกะหาซีซ้อมซ้นในเกค่ะเป่าซีนในกัดไปทางใกลการมันตีต่างกันอีกหนึ่งค่ะนะเพราะว่าหาซีซ้อมสายลมมอยได้ไหนการมันกอ่ถูกอีกหนึ่งค่ะมันก็มี้นามอยู่ค่ะเนาะก็ถาถมต้ยหลายๆแสงหลายๆเจ้านะคะบางเจ้าก็ขายกะบางเจ้าก็ขายถูกค่ะ อยาะทำมันได้ทำผลตกข่าววันนี้ยิ่นข่าววันน้ำสายขึ้นในวันนี้กก้มเดียวปากัดด้วยค่ะมีตั้งอันสุดท้ายคลิบบนคณะว่ากนะัดด้วยน้ำสายว่าน้ำสายขึ้นในข่าววันวันไอผลตกสองวันสามวันติดกันได้ะนี่คะ่ะอั้มมาเป็นซอกเป็นแว่นตาท่านในก็คนกอดจึงมเาเยาะแนกะ่คณะเป็นโคใจโคสอยท่านในน้ำเตะเตะค่ะกระเป๋าก็มีน้ำคะ่ะตั้งหลังกันนะเป็นค่ะกระเป๋าคะ่ะ คนที่พึ่งอยู่ทั้งกรุงเทพทั้งเจงใหม่ทั้งไหนก็พึ่งก็มาซีกันเนะะาะเพราะว่ามาเมษาเนี้ก็ได้รเสียมไบ้านเมษาเนี้ต้องคือเลยมาเอาีย่ยวที่ไหนครับพร้อมมาเอี่ยวมาเลี้ยวถึงที่ไหยนีเปิ้นว่าม,มาถึงเมษาครับก็มาเมษาก็ตั้งใจมาเอาีย่ยวที่ไหนแค่นะตั้งใจมาเอี่ยวที่ไหนมาซีไอ้โคของที่ไหนเัยเนาะทึ่งว่าก็เลยมาไม่ข้าวย่ำเนี่ก็ตีคามกับตั้งแต่เคิดเล็ก ะอยายตั้งตะเคิดเล็กนี่ก็เลยค่ะตั้งป้นก่อโคของก็นําเตะเต้ค่ะเพราะว่าทั้งปุ้นไหนเพอเห็นเราเป็นสลิกบุรีที่ไหนเต็มปอกกาขึ้คอีกนะนั่นแหละค่ะถ้าชิปตีขาวขวาตีป้าพี่น้องมาด้วยเน้นน้ำสายขึ้นเตะเตะค่ะเตะปีน่าเตะน้ำท่วมกับะเนาะก็ล้นออกต้องพังมันคัน่ะนได้ซ้ำเป็นแสนข้อพักเลยตีป้นเอารถพึ่งมาพักไปค่ะพากไว้เลยกเกิดการตั้งแต่คิดเล็กนี่คันน่ะเนาะไม่สงขาพี่น้องเขากรุ๊ก่อค่ะ ยินโจมตีกดปันแห้งและกดติดตามปันคา